เหรียญรัชกาลที่ 5 มีการปลอมแปลงกันเอิกเกริกตั้งแต่ยุค 3-40 ปีก่อน วันนี้ขอนำเสนอ 5 อันดับเหรียญรัชกาลที่ 5 ที่พบว่ามีคนโดนหลอกกันมากที่สุด อันดับที่ 5 เหรียญหลักแจว เหรียญหลักแจวมีการปลอมแปลงมากในต่างประเทศนะครับ มีคนไทยและฝรั่งหลายๆคนเนี่ยโดนเหรียญปลอมนี้กันทั่วหน้า อันดับที่ 4 เหรียญเจ้าฟ้าเวชชุลนหิตนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีทั้งเนื้อทองคำเงินและทองแดงนะครับ ที่ปลอมกันมากก็คือเนื้อเงินและเนื้อทองแดง อันดับที่ 3 เหรียญประพาสยุโรปคือเหรียญที่มีขนาดใหญ่ และก็มีเหรียญประพาสมาลานะครับ มีขนาด 3 เซน เหรียญนี้พบว่ามีการปลอมแปลงกันมาก และมากถึงมากที่สุดครับ อันดับที่ 2 เหรียญอันดับที่ 2 ที่ปลอมแปลงกันมากก็คือเหรียญหนวดหรือเหรียญช้างสามเศียร เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีปลอมกันผมเชื่อว่ามีจำนวนนับเป็นล้านล้านเหรียญนะครับในประเทศไทย มีตั้งแต่ สวยเหมือนจริงมากและจนดูไม่ได้เรื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักสะสมมือใหม่ส่วนใหญ่จะโดนเหรียญปลอมนี้เป็นอันดับต้นๆนะครับ อันดับที่ 1 เหรียญปลอมอันดับที่ 1 ก็คือเหรียญปราบฮ่อนี่แหละครับ เหรียญปราบฮ่อนี่เป็นเหรียญที่ปลอมเยอะมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจำนวนในการผลิตเหรียญปลอมรุ่นนี้ที่ออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าใกล้เคียงกับ เหรียญหนวดนะครับ แต่เนื่องจากว่าเหรียญปราบฮ่อเนี่ยหลังๆเนี่ยปลอมได้เหมือนนะครับ ปลอมได้เหมือนถึงเหมือนมากๆนะครับ มีคนโดนหลอกเป็นจำนวนหลายล้านคนนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา 10 นาฬิกาครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ